ด่วนพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเพื่อนๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับกับทางกองทุน Myflashfunding นะ เขามีส่วนลดนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น 22% สำหรับทุก Account นะครับแล้วก็ 35% สำหรับAccount Size 10,000 แล้วก็ 25,000 นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อพอร์ตสอบนะครับส่วนลดให้เพื่อนๆชมกันนะครับเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนเลยนะต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับพอดีเสียงเป็นหวัดนะครับแต่ก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆชมนะก็ขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม รับชมกันเลยนะครับผม พอเราอยู่หน้าแรกของ Myflashfunding นะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตด้านบนนะครับผมปุ่ม Sign up นะครับก็ให้กดคลิกไปได้เลยนะครับกดสมัครไปได้เลย พอกดเข้ามานะครับก็หน้าตาก็จะมีแค่ Account Size แล้วก็ Step นะครับแล้วก็ MT4 MT5 ให้เลือกนะครับมีแค่3 choice ให้เลือกนะครับเราก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการสมัครพอร์ต 10,000 นะครับด้วยส่วนลดเนาะ choice แรกผมก็เลือกที่ Account Size ที่ 10,000 นะครับเพื่อนๆส่วน step เนาะก็จะสอบเป็นแบบ2 step นะครับแล้วก็ MT4 MT5 ผมแนะนำให้เลือก MT5 นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับแต่ว่าผมถนัดที่ MT5 แล้วมันก็จะมีราคาขึ้นมานะครับเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะครับยังไม่ได้รวมส่วนลดเนาะให้เรากดไปที่ Buy Now ไปเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้สังเกต ด้านบนเลยนะครับไม่ใช่คูปองตรงนี้นะแต่ให้คลิกตรงช่องสีขาวๆนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาร์กไว้ให้นะครับให้เพื่อนๆกดคลิกเข้าไปเลย มันก็จะมีหน้าต่างย่อยเด้งลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆกรอกโค้ดนะครับ FLASH 35 นะครับผมตามนี้เลยนะครับตามที่ผมเขียนนี้เลยแล้วก็กด Apply คูปองเนาะเพื่อนๆถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคูปองเราสามารถ ลดได้แล้วนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกเนาะเพื่อนๆก็ซึ่งสามารถลดได้แล้วเราก็เลื่อนลงมาเพื่อกรอกข้อมูลต่อเลยนะครับ จะเป็นข้อมูลส่วนตัวทั่วๆไปนะครับก็เริ่มจาก first name นะครับก็เป็นชื่อจริงเราต้องเขียนเป็นชื่อภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนเรานะครับส่วน last name ก็จะเป็นนามสกุลนะครับ email address ก็เอาไว้ใช้ contact นะครับก็เป็น email address ของเรา Town City เราพิมพ์จังหวัดไปได้เลยนะครับส่วน phone ก็ใส่ number ไปเลยนะครับอาจจะเขียนแบบ 08 อะไรไปเลยนะครับไม่ต้องไปบวกๆหรอกครับเพราะว่าเราจะเลือก country อยู่นะครับก็ซึ่งกดคลิกเลือกมาแล้วก็มาเลือกที่ Thailand นะครับ ส่วน state นะครับจะเป็นจังหวัดนะเพื่อนๆเขาจะมี choice ให้เลือกมีนะครับเพื่อนๆ Bangkok อะไรอยู่อะไรสามารถเลือกได้นะครับ ส่วน Street Address นะครับก็กรอกเป็นบ้านเลขที่นะครับเป็นซอยเป็นถนนอะไรอย่างนี้ก็รายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถกรอกได้ทุกคนนั่นแหละเนาะแล้วก็ส่วน zip code นะครับจะเป็น รหัสไปรษณีย์นะครับรหัสไปรษณีย์แล้วก็ส่วนช่องเล็กๆไม่ต้องติ๊กก็ได้หรือจะติ๊กก็ได้นะครับว่าเราจะสามารถรับข่าวสารของทาง อันนี้ผ่านอีเมลหรือเปล่านะครับ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเลื่อนหน้าต่างลงมานะครับก็จะเจอ2ช่องหน้าต่างนี้นะครับก็เขาก็จะบอกtotal นะครับสำหรับราคาที่เราต้องจ่ายนะครับนั่นก็คือช่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมติ๊กให้ดูนะครับ ลดไปแล้วนะครับคือจากคูปองเนาะเพื่อนๆลดไปแล้วนะครับนี่คือราคาที่เราต้องจ่ายนะเพื่อนๆก็คือ size account size 10,000 ดอลลาร์นะครับจะอยู่ที่ 63.05 ดอลลาร์นะครับหลังจากที่ลด 35% แล้วนะเพื่อนๆส่วนช่องข้างล่างนะครับนั่นก็คือช่องให้กรอกบัตรเครดิตนะครับซึ่งสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วก็คริปโต คือด้านล่างนะครับถ้าเราจะจ่ายผ่านคริปโตนะครับแต่ผมเอาที่สะดวกนะครับผมยกตัวอย่างจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับวีซ่าเนาะ Mastercard เพื่อนๆก็กรอก card number เลยนะครับกรอกรหัสนะครับเพื่อนๆกรอกรหัสแค่3ช่องของบัตรของเรานะครับพอเพื่อนๆกรอก3ช่องนี้เสร็จแล้วนะครับกล้องบัตรเสร็จให้มาคลิกติ๊กตรงช่องนี้นะครับว่าฉันยอมรับนะครับแล้วก็อ่านข้อตกลงของกับทางเว็บไซต์แล้วนะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด ที่ปุ่ม Place Order นะครับ พอกดซื้อไปแล้วนะครับตัดเงินแบบเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว ทางกองทุนนะครับจะส่งอีเมลมาให้เพื่อนๆ สามารถเช็คอีเมลได้เลยนะครับว่าเราซื้อสำเร็จแล้วส่วนเฟส1เขาก็จะส่งมาให้เลยนะครับ Account เพื่อที่จะล็อกอินเพื่อสอบเนาะเพื่อนๆสำหรับใครยังไม่รู้กติกาการสอบหรือว่ายังไม่เห็นคลิปรีวิวนะครับเดี๋ยวผมขึ้น description ด้านบนไว้นะครับ สำหรับกองทุน Myflashfunding นะครับเพื่อนๆ และลิงก์สมัครอยู่ด้านล่าง description นะครับเพื่อนๆก็ผมวางลิงก์ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะวันนี้ก็ต้องขออภัยในเสียงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ <laughs> อยากทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆชมจริงๆนะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ